สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะชุดคัดเน้นๆนะคะตัวเด่นๆนะคะ งวด งวดที่สิบ สิบสามนะคะที่ผ่านมานะคะ คัดไปที่เด่นหกนะคะรองสองนะคะเข่าเต็มๆนะคะหกสอง เม็ดเดียวนะคะหกสองสองหก นะเข่าชุดสรุปงวดที่ผ่านมา งวดนี้มันมีอยู่สองสองตัวนะคะที่เด่นสุดๆก็จะมี สองสี่สี่สองศูนย์สองสองศูนย์หกคู่เด่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวคัดออกมาหนึ่งตัวนะคะ ชนกันสองสี่สี่สองค่ะ ของเส้นใบเส้นเฟ ชุดหวยลาว เด่น อ่าเด่นสี่นะคะชุดแนวทางหวยลาวแอดมินลงไปตอนแรกเด่นสี่นะคะรองสอง อันมันจะเป็นตัวกลับกลับมาเด่นสอง เด่นสอง นะคะตัวเด่นนะคะ ตัวประกบก็มีเก้า มีแปดนะคะตัวจับ มีหก สองสี่นะคะสองสี่แล้วก็สี่สองนะคะ ไปกลับด้วยนะคะสองสี่สี่สอง สองแปดสองเจ็ดนี่ท่านผู้ชมเลข เลขมาขึ้นอ่ะ อ่ะสองเจ็ดนะอันนี้เป็นตัว ตัวเด่นนะคะเด่นสอง เส้นเป๋ให้เม็ดเดียวนะคะศูนย์สองสองศูนย์ นี่เป็นตัวกันนะคะตัวกันคัด ตัวเด่นเด่นของเส้นเส้นใบนะคะก็ให้เด่นสองร่องเก้านะคะ สองเก้าเก้าสองอีกตัวหนึ่งนะคะน่าจับตามองนะคะตัวสองเก้าเก้าสองนะคะ เนาะนะคะเดี๋ยว งวดนี้เลขเด่น ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้แอดคัดมาไว้ฝั่งนี้ ตัวเด่นสุดๆนะคะสองสี่สี่สอง เด่นวิ่งนะคะทวนของเซียนเปียเป็นให้วิ่งล่างศูนย์นะคะก็มีอยู่ศูนย์ศูนย์ในสูตรนะคะ เด่นวิ่งนะคะชนกันวันนี้นะคะสองสี่เม็ดเดียวสองสี่สี่สองโอ้เม็ดเดียวแล้วท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็จะคัดมาตรงที่เด่น อ่าศูนย์สอง อ่าฝั่งนี้ก่อน อ่าศูนย์สองนะคะอ่าสองศูนย์อันนี้เป็นของเซียนเปียได้เม็ดเดียวเนี่ยศูนย์สองสองศูนย์ แล้วก็สองเก้าเก้าสอง อันนี้ทำให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะคะตัวที่เด่นๆนะคะ เด่นสุดๆวิ่งสอง วิ่งสองกับสี่นะคะวิ่งสอง อ่าวิ่งสี่ นะคะบนล่าง งบน้อยสองสี่สี่สองวิ่งสองไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นแนวทางนะคะลาวพัฒนาสรุปให้เราโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนอันศูนย์สองสองศูนย์นี่ก็คัดมาจาก ตัวเด่นสุดๆนะคะ อันนี้ลงให้ท่านผู้ชมดูนะคะชื่นชอบอันของเซียนปีนี่ศูนย์สองสองศูนย์สองเก้าเก้าสองนะคะเซียนใบนะคะเด่น สุดๆนะคะ เม็ดเดียวนะคะสองสี่สี่สองนะคะ สามตัวสามตัวมันได้จับสามตัวจับได้เลยนะคะสามตัวจับ ศูนย์ สองสี่นะคะจับในนี้เลยนะคะ ก็ขอให้เฮงปังๆนะคะกันต่องวดนะคะในชุดสรุปหวยลาวนะคะรวมเซียนได้คัดมาเน้นๆนะคะ นี่อ่ะ อ่ะเม็ดเดียว นี่เม็ดเดียวนะคะงบน้อยสองสี่สี่สอง